สวัสดีค่ะนักเรียนและก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกโรงเรียนนะคะและคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านวันนี้เราพบกันในชั่วโมงที่ห้าในเนื้อหาสาระประวัติศาสตร์นะคะซึ่งเด็กๆก็จะได้เรียนทุกวันพุธในชั่วโมงที่ห้านะคะเป็นเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องราวในอดีตนะคะมาสู่ปัจจุบันเด็กๆก็จะสามารถได้เรียนรู้ค้นคว้าเพิ่มเติมจาก แหล่งเรียนรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนของเรานะคะเป็นสถานที่จริงหรือจะเป็นในเนื้อหาสาระจากหนังสือเรียนจากห้องสมุด ห้องสมุดประชาชน ปัจจุบันนี้เราสามารถจะค้นคว้าได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะซึ่งมีความรู้เพิ่มเติมให้เด็กๆส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้หมดทีเดียวนะคะเป็นแหล่งข้อมูลให้เราได้ค้นคว้าได้สะดวกและก็สามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปเพิ่มเติมในเรื่องของประสบการณ์ตรงนะคะวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็ยังอยู่ใน วัฒนธรรมของแต่ละภาคซึ่งเราได้เรียนไปสามภาคแล้วนะคะก็คือภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของวัฒนธรรมภาคใต้ซึ่งนักเรียนทุกภาคจะต้องเรียนรู้ในเรียกว่าแหล่งเรียนรู้ชุมชนของเรานะคะ วันนี้ก่อนเรียน คุณครูอยากจะเห็นเด็กๆของครูนั้นมีสมาธิเราจะฝึกสมาธิกันนิดหนึ่งนะคะก่อนที่จะเรียนให้เด็กๆได้ฝึกในเรื่องของกายในเรื่องของจิตไม่ไม่เราจะไม่ ไม่ยืนนะคะใช้วิธีนั่งลูกใช้วิธีนั่งนะคะ คุณครูให้เด็กๆลองฝึกทบทวนจากที่เราไปอบรมจากวัดบุษยบรรพตมาใช่ไหมคะ คุณ คุณครูเห็นเด็กๆทำได้ดีดังนั้นเราจะลองมาฝึกสักนิดหนึ่งนะคะใช้เวลาสั้นๆไม่ถึงห้านาทีกำหนดลมหายใจของเรานะคะลำดับแรกเตรียมร่างกายก่อนค่ะ เด็กๆเอามือวาง ดูซิวางหน้าตักตัวเองก่อนนะคะแล้วก็กำหนดเอามือขวา ทับมือซ้ายโดยเอามือวางไว้ตรงตรงไหนคะ ท่านเจ้าอาวาสสอนเราวางตรงไหนคะลูก ตรงสะดือใช่ไหมคะลูกเอาล่ะตอนนี้นักเรียนต้นทางและนักเรียนปลายทางลองเอามือซ้ายวางบนตรงสะดือของเราก่อนและมือขวาทับบนมือซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วค่อยๆทั้งกายให้ตรงนะคะกายเราต้องตรงด้วย ยืดตัวไว้ตรงๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจหายใจเข้า นะคะหายใจออกนับหนึ่งหายใจเข้าหายใจออกนับสองค่อยๆหลับตานะคะลูกแล้วคุณครูจะเปิดเพลง สมาธิให้หนึ่งเพลง ให้เด็กๆฟังไปด้วยหลับตาไปด้วยเราก็จะได้อะไรคะลูกได้ ผ่อนคลายภาคบ่ายนะคะเอาละค่ะ ตอนนี้ให้เด็กๆฝึกร่างกายของเราก่อน นะคะหลับตาแล้วนะคะลูกตอนนี้ใครยังไม่หลับตาบ้างปลายทางด้วยนะคะ นับไปเรื่อยๆนะคะ นับไปเรื่อยๆว่าเราจะได้ จำนวนกี่ครั้ง สมาธิอยู่นะคะลูก
Happiness is here and now. I have dropped my worry. Nowhere to go, nothing to do, no longer in a hurry.
Happiness is here and now. I have dropped my worry. Somewhere to go, something to do, but not in a hurry. ณตรงนี้ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล ไม่ไปที่ไหน ไม่ทำเรื่องใด เราจึงไม่ ต้องรีบเร่งณตรงนี้ ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล จะไปที่ไหน จะทำเรื่องใด แต่เราก็ไม่ ต้องเร่งรีบ
เล่า เล่า อ้าวลืมตาได้ เมื่อกี้คุณครูให้ฝึกสมาธินับได้เท่าไหร่กันคะลูก ยี่สิบสี่นิติธรบอกยี่สิบสี่หัตถยาได้เท่าไหร่คะลูก จำไม่ได้ สี่สิบเห็นไหมคะอ้าวใครได้มากกว่า ศิลภพได้เท่าไหร่คะลูก หนึ่งร้อยโอ้นับเร็วมากเลยเตชินได้เท่าไหร่ครับ ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ ปฏิพลแล้วลูก สองร้อย นพคุณ สองร้อยยี่สิบสารัตล่ะครับ หนึ่งร้อยสามสิบโอ้โหนะคะนับได้เยอะอ้าวคนหลังสุดเลยผู้หญิงเท่าไหร่คะลูก หนึ่งร้อยสามสิบถ้าเรานับเร็วก็จะได้เยอะถ้านับช้าๆเราก็จะได้พอประมาณนะคะภายในห้านาทีคุณครูให้ฝึกลองไปฝึกอีกนะคะเด็กๆจะได้ผ่อนคลายแล้วเราก็เริ่มที่จะนะคะเริ่มที่จะนั่งได้นานขึ้นนี่ก็เป็นตัวอย่างในการฝึกสมาธิเมื่อกี้คุณครูเปิดเพลง บอกว่าให้เราเนี่ย หยุดวางทุกอย่างเพื่อให้ใจของเราเนี่ยเป็นสุข เป็นสุขเมื่อปล่อยวางนะคะปล่อยวางจากเรื่องสิ่งที่เรารีบเร่งทั้งหลายแล้วเราก็จะค่อยผ่อนคลายนะคะนี่ก็เป็นช่วงภาคบ่ายอากาศก็ร้อนเมื่อเราผ่อนคลายเราก็จะได้มีความรู้สึกเย็นกายแล้วก็สบายใจนะคะ เด็กๆบอกว่าอยากฟังนิทานแต่คุณครูไม่แน่ใจว่าคุณครูได้เล่านิทานชาดกเรื่องพระเนมิราชไปแล้วยัง เล่าแล้วใช่ไหมคะลูกอ่าเล่าแล้ว อยากฟังอีกใช่ไหม คราวนี้คุณครูจะให้เด็กๆไปเห็นว่าใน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 เรื่องของนิทานชาดกพระเนมิราชเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระเนมิราชเนี่ยพาพาใครล่ะ เขาให้เห็นถึงนรกให้เห็นถึงสวรรค์ให้เห็นถึงความเป็นอยู่ของเมืองมนุษย์เป็นยังไงเมืองในนรกเป็นอย่างไรนะคะเราจะไปเห็นว่าทำไมภาคใต้เขาถึงมี วัน ทำบุญเขาเรียกว่าศาสตร์เดือนสิบเด็กๆได้ยินไหมคะ อ่าภาคใต้เนี่ย เขาจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเปรตที่เกี่ยวกับเรื่องของ ในเมืองนรกนะคะดังนั้นคุณครูก็เลยนำภาพพระเนมิราชเนี่ยมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการ ย้อนไปดูว่าถ้าเด็กๆไปเห็นเรื่องราวเหล่านี้แล้วเรายังอยากจะทำสิ่งที่เป็นความไม่ดีหรือสิ่งที่เป็นความเลวนั้นได้ หรือไม่นะคะะมาดูพร้อมๆกันเพื่อไม่ให้เสียเวลาความดีของพระเนมิราชนะคะพระ